โดยทีมเราก็จะมีการแสดงที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์และก็ ที่ที่วัฒนธรรมของชาวนครพนมเรานะครับ
ค่ะไฮไลท์ของปีนี้ที่เพิ่มขึ้นล่ะคะท่านนายก
ไฮไลท์ปีนี้เราก็จะมีการจัดการแสดงเป็นสองเวทีนะครับไม่ว่าเวทีที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ตรงที่ อนุสาวอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์หอนาฬิกานะครับซึ่งห่างจากนี่ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีอุโมงค์ดาวล้านดวงซึ่งถือว่ายาวที่สุด ในประเทศไทยนะครับเพราะยาวถึงสี่ร้อยกว่าเมตร ซึ่งอุโมงค์นี้จะอยู่เลียบฝั่งโขงทั้งหมดเลยนะครับจะสร้างความตื่นตาตื่นใจกับพี่น้องที่มาดูครับ
ค่ะคาดการณ์เม็ดเงินสะพัดในช่วงเทศกาลปีใหม่ล่ะคะท่านนายกโดยเฉพาะในเรื่องของสายมูอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็คิดว่า ครับสายมูแล้วก็มีพญาศรีสัตนคราชนะแล้วก็แล้วก็ทางพระธาตุพนมซึ่งก็จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวสายมูอีกทางหนึ่งก็คาดว่าเม็ดเงินที่เข้ามาจังหวัดนครพนมก็ประมาณร้อยล้านผมว่าถึงนะฮะ นะฮะ
ค่ะโอเคค่ะท่านนายก
ครับครับครับ